ขอโอกาสครับ คือคือเราจะมีวิธีสังเกตยังไงใช่ไหมว่า คือคือบางทีอาจจะแบบ มีนักภาวนาที่เข้าใจว่าตัวเองรู้แล้วอะไรเงี้ยฮะ หลงว่าตัวเองรู้แล้วเนี่ยจะมีวิธีสังเกตตัวเองยังไง
มันก็ สังเกตใช่ไหม อย่างเช่น สังเกตตัวเราเองอย่างเช่น
ครับ
คนเคยแบบว่า อ่า โกรธเร็ว อ่า โทสะจริต อืม โกรธเร็ว ใครพูดปุ๊บเนี่ยคือสวนคืนเลยปุ๊บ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 อย่างเงี้ย เอ่อ แต่ถ้าเกิดว่าคนที่ฝึกตัวเองปุ๊บเนี่ย มันก็จะไม่ออกไป แต่มันก็จะทะเลาะตัวเองกับตัวเอง แต่มันจะไม่ออกไปทะเลาะกับคนอื่น อันนี้คือการพัฒนาของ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 มัน แต่ถ้าเกิดว่า เขาภาวนาด้วยการรู้จากความคิด คือเขาคิดว่าเขารู้ แล้วอย่างเงี้ย พวกนี้มันจะยังคงเหลืออยู่ หรือมากกว่าเดิมด้วยซ้ำไป อ่ะ อันนี้คือการสังเกต คือสังเกตสิ่งที่มันเกิดขึ้นนี่แหละ ความโกรธ ความโลภ ความหลง ให้สังเกตจากตัวนี้ ที่ ที่เราเคยมีเคยเป็นอยู่เนี่ย มันลดลงไหม เอ่อ ถ้า คนที่บอกว่าภาวนาแล้ว รู้แล้ว เก่งแล้ว แต่ยังมีอาการอย่างนี้อยู่นั่นคือไม่ใช่
อืม
มันเป็นความคิด มันไม่ได้รู้จากข้างในจริงๆ แต่ถ้าภาวนา รู้จากข้างในจริงๆเนี่ย มันจะต่างกัน มันจะค่อยตัดกระแสพวกนี้ออกไปเรื่อยๆ มันจะลดลงอ่ะ อืม
คืออารมณ์อารมณ์จะลดลง
ใช่ คือ คืออารมณ์ของมันมัน มันอารมณ์อะมันมีอยู่แล้ว
ครับ
แต่เราไม่ออกไปเป็นอารมณ์ เราจะไม่ออกไปอ่ะ ไม่ออกไปเล่นกับมัน เดี๋ยวอารมณ์มันก็ดับไปเอง คือ คือมันมีอยู่แล้วไง
ครับ
เออ มัน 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 มันไม่ใช่รถนะ คือมันมีของมันอยู่แล้ว แต่เราอ่ะไม่ออกไปเป็นอารมณ์ เดี๋ยวมันก็ดับไปเอง อืม ที่บอกว่ามันลดลงมันเพิ่มขึ้นตรงนั้นคือเราไปเล่นกับมันน้อยขึ้น เอ้ย เราไปเล่นกับมันน้อยลง มันก็เลยลดลง แต่ถ้าจะให้ดีคือเราจะต้องทันมัน ทันมันอะว่านี่คืออารมณ์มันเกิดขึ้น พอเราทันมันก็เราก็กลับมา แล้วเดี๋ยวอารมณ์นั้นก็ดับไป อันนี้คือ คือ คือการภาวนาที่ ที่พัฒนา อืม
คือกลับมาที่ฐาน
ใช่ ให้กลับมาที่ฐาน ถ้ากลับมาก็ลงไม่ทันก็ให้มันรู้สึกตัวน่ะ รู้สึก รู้สึกตัวตัวเอง มีสติ ขึ้น อ๋อ เราออกไปแล้วอะไรเงี้ย คืออย่างน้อยๆที่สุด อย่างที่สุดก็คือให้รู้แบบนี้ อืม
สังสังเกตได้จากการทำสมถะได้ได้ไหมครับ
สังเกตจากการทำสมถะได้ไหมหมายถึงยังไงหมายถึงว่าคือเราอะตัวเราเองอะบางครั้งเนี่ยเรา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 จะ รู้อยู่แล้วว่าวันเนี้ยเราอยู่กับ สติอยู่กับฐานมากหรือน้อยเท่าไหร่เราจะรู้ตัวเราเอง
ครับ
เราจะรู้ตัวเราเองเลย ไม่มีใครรู้เลย
ครับ
เออคนอื่นไม่สามารถที่จะบอกได้เลยว่าวันนี้ทำมากทำน้อยอะไรเงี้ยจะไม่รู้เลย อืม
คือถ้า สังเกตแล้วมันไม่ค่อยกลับเข้าฐานหรือว่ามัน
ถ้าถ้ามันไม่กลับเข้าฐานมันก็ไปแสดงข้างนอกไง
ครับ
มันมันมีแค่สองอย่างเองนะ คือคือคนปกติที่เราดำเนินอยู่กับการทำมาหากินหรืออะไรก็แล้วแต่ซึ่ง อุปนิสัยที่มันเคยเป็นที่มันมีโทสะโมหะอะไรก็แล้วแต่ที่มันเคยเป็นเนี่ยถ้าเราเป็นนักภาวนาจริงๆหรือเราต้องการพัฒนาจิตใจเราจริงๆเนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอน มันจะไม่มันจะไม่อยู่กับที่หรอก จะอายุมากขนาดไหนก็แล้วแต่ถ้ายังคงเป็นอย่างนั้นอยู่ไม่มีการพัฒนาจิตใจตัวเองมันเหมือนเดิมหมด ซึ่งมันไม่เกี่ยวกับร่างกายเลยไม่เกี่ยวกับอายุเลยจิตใจดวงนี้ยังคงเหมือนเดิม
ครับ
อืม มันจะเป็นอย่างนั้น ให้ให้เฝ้าสังเกตตัวเราเองเลยว่าถ้าเราเคยเกิดแบบนี้ขึ้นปุ๊บ เราก็ออกไปเป็นปั๊บอย่างเงี้ยแสดงเรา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 ไม่ได้เรื่อง เราไม่พัฒนาเลย เนี่ยให้สังเกตตัวเราเอง อืม